เวรัญชกันดวรรณนา บัดนี้ข้าพเจ้าจะทำการพรรณนาเนื้อความแห่งบททั้งหลายมีบทว่าเตนะสมเยนะพุทโธภควาเป็นอาทิเพราะได้กล่าวไว้แล้วว่า จากทำการพรรณนาอรรถแห่งวินัยแสดงเนื้อความแห่งปาฐะว่าเตนะเป็นอาทิโดยประการต่างๆ ข้าพเจ้าจะทำอรรถวรรณนาอย่างไรเล่า บทว่าเตนะเป็นคำแสดงออกโดยไม่เจาะจง บัณฑิตพึงทราบปฏินิเทศแห่งบทว่าเตนะนั้นโดยคำว่าเยนะนี้ ซึ่งเป็นคำสรุปแม้ไม่กล่าวไว้แต่สำเร็จได้โดยใจความในการภายหลัง จึงอยู่ความรำพึงของท่านพระสารีบุตรซึ่งเป็นเหตุแห่งการทูลวิงวอนให้บัญญัติพระวินัย สำเร็จได้ในการภายหลังเพราะเหตุนั้นพึงทราบสัมพันธ์ในคำว่าเตนะสมเยนะเป็นต้นนี้อย่างนี้ว่า ความรำพึงนั้นเกิดขึ้นโดยสมัยใด โดยสมัยนั้น พระผู้มีพระภาคพุทธเจ้าเสด็จประทับที่เมืองเวลัญชา จริงอยู่วิธีนี้เป็นวิธีที่เหมาะแม้ในวินัยทั้งหมด คือคำว่าเตนะ ท่านกล่าวไว้ในที่ใดในที่ใดในที่นั้นในที่นั้น บัณฑิตพึงทำปฏินิเทศด้วยคำว่าเยนะนี้ ซึ่งสำเร็จโดยใจความในการก่อนหรือภายหลังอุทาหรณ์พอเป็นทางในวิธีที่เหมาะตามที่กล่าวแล้วนั้นดังนี้ ภิกษุสุทินเสพเมถุนธรรมเพราะเหตุใดภิกษุทั้งหลาย เพราะเหตุนั้นแลเราจักบัญญัติสิกขาบทแก่ภิกษุทั้งหลาย มีคำอธิบายว่าภิกษุสุทินเสพเมถุนธรรมเพราะเหตุใดเพราะเหตุนั้นเราจักบัญญัติ ปฏินิเทศย่อมเหมาะด้วยคำว่าเยนะนี้ซึ่งสำเร็จโดยใจความในการก่อนอย่างนี้ก่อน ปฏินิเทศย่อมเหมาะด้วยคำว่าเยนะนี้ ซึ่งสำเร็จโดยใจความในภายหลังอย่างนี้ว่า พระธนิยะบุตรนายช่างหม้อได้ถือเอาของที่เจ้าของเขาไม่ให้ คือไม้ทั้งหลายของพระราชาโดยสมัยใด โดยสมัยนั้นพระผู้มีพระภาคพุทธเจ้าเสด็จอยู่ที่กรุงราชคฤห์